สวัสดีครับพบกับสรุปการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลพบแมนซิตี้ห้าประเด็นก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีก ห้าประเด็นโหมโรงหงบูเรือ สุดยอดเกมบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมนี้หลายคนมองว่าอาจเป็นเกมตัดสินชี้ชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยเพราะถ้าลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้นั่นหมายความว่าพวกเขาจะทำแต้มทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าไปไกลสุดกู่ดังนั้นแชมป์เก่าถ้าไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวจำเป็นอย่างยิ่งต้องคว้าชัยชนะที่แอนฟิลด์ให้ได้เพื่อกลับมาสู่เส้นทางของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งแนวรับต้องปรับแฟนบอลหงแดงนะครับใจหายทันทีหลังเห็นอิบราฮิมาโกนาเต้นั่งลงในสนามและทีมแพทย์เข้ามาปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บเข่าในเกมที่ชนะเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันพุธที่ผ่านมาสำหรับตอนนี้มีการยืนยันชัดเจนว่าโกนาเต้หมดสิทธิ์ลงสนามในเกมรับมือกับแมนซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้และที่น่าเป็นห่วงก็คือดาวเตะชาวฝรั่งเศสอาจต้องเข้ารับการฟื้นฟูสภาพร่างกายนานถึง ห้าถึงหก สัปดาห์เลยทีเดียวฉะนั้นกว่าจะกลับมาได้ก็คงต้องรอจนถึงช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นนี่เป็นปัญหาที่อาร์เนอ สล็อตต้องแก้ไขและมีความเป็นไปได้สูงที่โจโกเมสจะได้ลงทำหน้าที่สำคัญคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งเชื่อว่าสาวก The Kop คงหวั่นใจพอสมควรเพราะนักเตะไม่ค่อยได้ลงสนามและจะสามารถรับมือกับแนวรุกที่ดุดันของเรือใบสีฟ้าได้หรือไม่ขณะเดียวกันในกรณีของคอนเนอร์ บลัสลีย์ซึ่งฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินในเกมชนะเรอัลมาดริดมีปัญหาบาดเจ็บแต่คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนื่องจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วและคงกลับมาเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ ประเด็นที่สองโมซาลาห์ชอบยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ โมเมดซาลาห์นะครับถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้เลยแม้เกมล่าสุดจะซัดจุดโทษไม่เข้าก็ตามแต่เขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่โค้ชอาร์เนอ สล็อตต้องการอย่างมากในเกมบิ๊กแมตช์รับมือแชมป์เก่าเพราะประสบการณ์ของบังโมถือว่ามีประโยชน์อย่างมากสตาร์ทีมชาติอียิปต์ในวัย สามสิบสอง ปียังคงรักษามาตรฐานการเล่นชั้นยอดเอาไว้ได้เสมอแม้อายุมากขึ้นความเร็วและความแข็งแกร่งลดลงแต่ประสบการณ์โชคโชนนี้สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างมากในการสู้กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างแมนซิตี้โดยนักเตะได้แสดงให้เห็นมาแล้วในแมตช์ปราบราชันชุดขาวบังโบซัดไปแล้ว สิบสอง ประตูจาก สิบเก้า เกมในทุกรายการในซีซั่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นนักเตะมีสถิติที่โดดเด่นเหลือเกินในการพบกับเรือใบสีฟ้าเมื่อตะบัน สิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการพบกัน ยี่สิบเอ็ด แมตช์โดยมีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในการทำประตูมากกว่าและนั้นด้วยผลงานระดับ masterpiece ขนาดนี้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลคงต้องขบคิดให้ดีเรื่องการขยายเส้นทางช่วงใหม่เพราะด้วยศักยภาพและประสบการณ์ของ King of Egypt มันคุ้มค่ามหาศาลที่จะเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อไป ประเด็นที่สาม จังหวะสวนกลับอันตราย แบ็กซ้ายมีปัญหา หนึ่งในสิ่งที่เป็นอาวุธเด็ดของลิเวอร์พูลนั่นก็คือการเล่นจังหวะสวนกลับ เพราะพวกเขาทำได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาจนถึงยุคของอาร์เนอร์สล็อตนี่อาจเป็นสิ่งที่เป๊ปกูเดล่าต้องกระตุ้นลูกทีมห้ามเสียบอลในจังหวะขึ้นเกมรุกโดยเด็ดขาดไม่งั้นมีสิทธิ์น้ำตาร่วง จากสถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ทัพหงส์แดงเป็นสโมสรที่เล่นเกมสวนกลับได้อันตรายเป็นอันดับที่สองโดยสามารถทำได้ถึง ห้า ประตู เป็นรองเพียงแค่แกเดียทองเทนเนสเปอร์ที่ทำได้ เก้า ลูกจากจังหวะดังกล่าว กระนั้นลิเวอร์พูลก็มีพื้นที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเช่นกัน นั่นก็คือแบ็กซ้าย เพราะแอนดรูโรเบอร์สันฟอร์มค่อนข้าง drop ลงไปพอสมควร แถมยังทำเสีย สอง จุดโทษจาก สอง เกมล่าสุด ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่บอสอาร์เนอร์สล็อตต้องรีบแก้ไขแก้เป็นการด่วน เนื่องจากการที่โรโบต้องดวลกับซามิโยที่ทั้งปราดเปรียวและคล่องแคล่ว มีสิทธิ์ที่อาจจะเสียท่าหรือเสียจุดโทษได้ถ้าขาดสมาธิ อย่างไรก็ตามในเรื่องของเกมรับเดอะเรดในยุคของกุนซือหัวใสค่อนข้างเหนียวแน่น โดยเสียแค่แปดประตูในลีก ดังนั้นกองหลังอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้ ซึ่งทางเจ้าบ้านรักษามาตรฐานการเล่นที่เหนียวแน่น และใช้จังหวะสวนกลับที่โดดเด่นเล่นงานทีมเยือน งานนี้มีโอกาสจะได้เห็นอะไรเด็ดๆก็ได้ ประเด็นที่สี่ เป๊ปต้องปรับเกมด่วน ผลงานของแมนซิตี้ในช่วงหกเกมที่ผ่านมาถือว่าผิดฟอร์มอย่างยิ่งของทีมในยุคที่เป๊ปโกเดล่ากุมเงียน โดยเฉพาะเกมรับที่เปราะบางเหลือเกิน และนั่นทำให้พวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากอย่างที่เห็นในเวลานี้ แน่นอนการขาดโรดี้กองกลางทีมชาติสเปนที่คว้าบัลลังก์ดอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ทีมขาดสมดุลอย่างมาก แต่กระนั้นจุดที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นก็คือเกมรับ เนื่องจากทีมเสียประตูง่ายมาก โดยเฉพาะในเกมที่เสมอเฟเยนูร์ด สามสาม ใครจะไปคิดว่าเรือใบสีฟ้าที่นำห่าง สามศูนย์ ในเอติฮัดสเตเดียม แต่ครึ่งหลังโดนยิงคืน สาม ลูกรวด นับตั้งแต่ที่เป๊ปคุมทีมหรือตลอดอาชีพโค้ชมีใครเคยเห็นเขาไร้ชัยชนะ หก เกมติดต่อกันในทุกรายการหรือไม่ ไม่มีแน่นอน ลองคิดดูพวกเขาแพ้ ห้า เกมติดต่อกัน และเพิ่งเสมอแบบน่าเจ็บใจในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่สำคัญยังเสีย สอง ประตูหรือมากกว่าตลอด หก เกมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นครั้งแรกนับแต่เดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ปัญหาที่กองหลังของแมนซิตี้ถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างมาก เพราะพวกเขาเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนับตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม และเสียไปถึง สิบเจ็ด ประตูนับตั้งแต่นั้น แต่ที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นยิ่งกว่า ก็คือการยิงได้แค่ประตูเดียวในการเล่นเกมเยือน สี่ แมตช์ที่ผ่านมานอกจากนี้เป๊ปกูล่ามีความทรงจำที่ไม่ค่อยดี หลังจากไปเยือนแอนฟิลด์ในช่วงที่ผ่านมา โดยชนะแค่เกมเดียวจาก เก้า แมตช์ แถมแพ้ไปถึง ห้า และเสมอ สาม เกมเท่านั้น ฉะนั้นด้วยแนวรับที่เปราะบางประกอบกับแนวรุกที่ฝืด การไปพบกับลิเวอร์พูลในบ้านย่อมอันตรายอย่างมาก ประเด็นที่ ห้า โอกาสคว้าแชมป์ลีกเพิ่มขึ้น ฟอร์มลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน สล็อตต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์อย่างมาก เพราะไม่มีใครคิดว่าเขาจะสามารถนำทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด หลังได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาทำงานแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่ลาสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์ชัยชนะ สิบเจ็ด นัดจาก สิบเก้า เกมในทุกรายการ โดยเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แมตช์เท่านั้น ถือว่าเกินคาดสำหรับกุนซือใหม่ที่ต้องมารับไม้ต่อจากผู้จัดการทีมชั้นยอดชาวเยอรมัน ยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถนำหงส์แดงเป็นจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับแมตช์รับมือกับแมนซิตี้ก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แม้มันไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์ลีกเนื่องจากหนทางยังอีกยาวไกล แต่ถ้าหากเก็บสามแต้มได้ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะทิ้งห่างแชมป์เก่าไปไกลถึง สิบเอ็ด แต้มเลยทีเดียว หากย้อนกลับไปดูสถิติการนำขนาดนี้หลังผ่านไป สิบสาม เกม มีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ทีมเดียวเท่านั้นที่ทำได้ และจบด้วยการคว้าแชมป์ลีก ดังนั้นนี่อาจเป็นการเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ให้กับหงส์แดง กระนั้นโปรดอย่าลืมว่าฟุตบอลลูกกลมๆ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่อาร์เซนอลในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และนิวคาสเซิลในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ด้วยเหตุผลนี้บอสชาวดัตช์จึงได้เตือนสติลูกทีมอยู่เสมอ ให้มีสมาธิกับเกมต่อเกม อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ